สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ใจยังไหวอยู่ไหม กับผม วายุ ผู้ปลุกพลังในใจคนล้า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่อยากเผชิญ แต่ต้องเผชิญทุกวัน นั่นก็คือ ความโกรธ ใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ ลองนึกภาพดูครับ เช้านี้ตื่นมาสาย รถติด เจ้านายด่า เพื่อนร่วมงานทำงานผิดพลาด ต้องมาแก้ไขให้ กลับบ้านมาแฟนยังงอนอีก รู้สึกยังไง หงุดหงิดหรือโกรธจนอยากตะโกนใส่ใครสักคน วัยรุ่นที่กำลังเครียดเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องครอบครัว คนเมืองที่ต้องเผชิญกับความเร่งรีบ การแข่งขัน ความกดดันทุกวัน คนทำงานที่ต้องรับมือกับเดดไลน์ เจ้านายยาก เพื่อนร่วมงานขี้เกียจ เราทุกคนมีความโกรธ แต่คำถามคือ เราจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่ให้มันมาควบคุมเรา ความโกรธคืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับความโกรธกันก่อน ความโกรธไม่ใช่ศัตรูครับ มันคืออารมณ์ธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนมี มันเป็นสัญญาณเตือนที่บอกเราว่า เฮ้ย มีอะไรไม่ถูกต้อง มีอะไรที่เราไม่พอใจ เหมือนกับที่เราเจ็บปวดเวลามีแผล ความโกรธก็เหมือนกัน มันบอกเราว่ามีอะไรทำร้ายความรู้สึกเรา แต่ปัญหาคือเราส่วนใหญ่ไม่รู้จักการกับมัน เราไม่อดกลั้น ระเบิดออกมา หรือเก็บกดจนเป็นโรค ทำไมความโกรธถึงควบคุมเราได้ เวลาเราโกรธ สมองส่วนที่เป็นเหตุผลจะปิดลง แล้วส่วนที่เป็นอารมณ์จะเปิดเต็มที่ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเวลาโกรธโกรธ เรามักจะพูดโดยไม่คิด ทำโดยไม่ได้ตั้งใจ เสียใจภายหลัง สำหรับวัยรุ่นโดยเฉพาะ สมองยังพัฒนาไม่เต็มที่ การควบคุมอารมณ์เลยยากกว่าปกติ สำหรับคนทำงาน ความเครียดสะสมทำให้เราระเบิดง่ายขึ้น เทคนิคอยู่กับความโกรธอย่างเป็นมิตร แล้วเราจะเป็นมิตรกับความโกรธได้ยังไง ผมมีเทคนิคง่ายๆมาฝาก เทคนิคที่หนึ่ง เวลารู้สึกโกรธ หยุด หายใจเข้าลึกๆ สี่ จังหวะ กลั้น สี่ จังหวะ หายใจออก สี่ จังหวะ ทำสามรอบ สมองเราจะเริ่มเข้าสู่โหมดคิดมากขึ้น เทคนิคที่สอง พูดกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกโกรธ เพราะ การตั้งชื่อให้กับอารมณ์จะช่วยลดพลังของมันลง เทคนิคที่สาม ความโกรธนี้พยายามจะบอกอะไรฉัน สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ คืออะไร ฉันจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างสร้างสรรค์ได้ยังไง เทคนิคที่ สี่ ความโกรธให้พลังงานมาก แทนที่จะใช้ทำลาย ลองเอาไปใช้สร้างสรรค์ ออกกำลังกาย ทำงานที่ค้างอยู่ เขียนบันทึก ทำกิจกรรมที่ชอบ เคสจริงจากชีวิต ผมเล่าตัวอย่างจริงให้ฟัง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีคนขับรถปาดหน้าผมเกือบชน โมเมนต์แรกผมโกรธมาก อยากจะตามไปด่า แต่ผมใช้เทคนิคหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า การไปด่าเขาจะช่วยอะไรไหม หรือจะทำให้วันนี้แย่ลง ผลคือผมเลือกที่จะปล่อยวาง ขับรถต่อด้วยใจที่สงบ และวันนั้นกลายเป็นวันที่ดี เอาละขอให้ทุกคนลองทำตามนี้ในสัปดาห์หน้า เมื่อรู้สึกโกรธให้หยุด สิบ วินาที ก่อนพูดหรือทำอะไร จดบันทึกความโกรธว่าเกิดจากอะไร เรียนรู้รูปแบบของตัวเอง หาช่องทางปล่อยพลังงานที่เป็นประโยชน์ เช่น วิ่ง เขียน หรือทำงาน สำหรับวัยรุ่น ลองคุยกับเพื่อนหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้เวลาโกรธ สำหรับคนทำงานใช้เวลาพักกลางวันทำสมาธิหรือเดินเล่น ความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่มาสอนเราให้รู้จักตัวเองมากขึ้น การเป็นมิตรกับมันคือการเปลี่ยนจากถูกควบคุมเป็นควบคุมได้ ถ้าเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วมาแชร์ในคอมเมนต์ว่าเทคนิคไหนที่ทุกคนจะลองใช้บ้าง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ